รุ่นพี่หลาย ๆ คนค่ะ ที่เพิ่งจะมารู้ตัวเองตอนเรียนใกล้จบว่า อ้าว นี่เราไม่ได้ชอบสิ่งที่เรียนอยู่เลย
อาชีพที่ครูกำลังจะบอกต่อไปนี้ รับรองว่า 20 ปีไม่น่าจะตกงาน
ประเทศไทยตอนนี้ก็จะคุยกันเรื่องของอุตสาหกรรม 4.0 ที่เน้นงานระบบอัตโนมัติ
มีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร มีหุ่นยนต์ขับรถ มีหุ่นยนต์เช็คตั๋ว หุ่นยนต์เอ็กซเรย์ เป็นผู้ช่วยหมอ
อย่าจำกัดในกรอบกับสิ่งที่เคยเห็นเดิมๆหุ่นยนต์ที่ครูพี่บิมกำลังพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่แบบมีหัวมีมือมีขาแบบที่เราคุ้นชินนะ วันนี้มันไปไกลกว่านั้นแล้ว
มันก็เริ่มเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นคิดว่าวิศวกรหุ่นยนต์นี่ ไม่ตกงานแน่ครับ
การรู้จักตัวเองเป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเนี่ยเดินสู่เส้นทางที่ใช่ ตอบโจทย์กับอาชีพในอนาคตและตลาดโลกด้วย
สุดท้ายก็ต้องมีคนมาดูแล้วก็สอนให้หุ่นยนต์มันทำงานได้ทุกอย่างในโลกมันก็เริ่มมาจากจินตนาการของเราก่อนครับ